สวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ
ห่างกันแล้ว
อาจับหางแล้วแล้วจับหางจับหางแม่ดาวเรืองก่อนลูก จับ จับหางแม่ดาวเรืองก่อนเร็วๆจับเกาะหางเร็วเกาะหาง เอาเร็วเกาะหางเกาะหางแม่ดาวเรืองก่อน เร็วเกาะหาง
เดินไม่ห่างเลย
เกาะหางแม่ก่อนเร็วเกาะหางแม่ ที่แม่ตัวเองทำไมเกาะหางดีแท้
โต้ยโต้ยเลย ย่างข้างๆเอาลูกบ้างละ
อันนี้เราก็เดินทางกลับบ้านนะคะนี่
เอาลูกมายางเฮี้ยงข้างเบิ้งพอได้มีลูกน้องมาได้เนี่ย
โอ้ซัมเมละพุ่นเด้อ สูงสีสูงซัมเมแล้ว
จะว่าโคโลยาก
<laughs>
อยากได้แห้งโคตร
อ้าสูงซัมเมแล้วนี่
เดี๋ยวแม่ดาวเรื่องกับที่พี่น้องจะที่ละเลิศรัก ย่างดูดู
ออกมาเฟสเลยเดี๋ยวดาวเรียงอ่ะ
บื้อเนาะบ่แม่นแมนิโคบ่ทองไข่อึงลึงอยู่นั่น
หน่อยก็ได้หน่อยค่อยท่านเขา
เอาเสียเดียวให้ได้ท่านจะอันเลย
เขาออกอีกเขาก็สามเขาก็บอกอีกครับเฟส
โอ้ขอออกอีกสองเด้อ ขออีกมาสองก่อหางลูกก่อหางก่อหางแม่เลย เออก่อหาง
เป็นสิ่งที่คอยเว่าเนี่ยโอ้ยคอยคิดอีก
เนาะดังคือผู้เลยล่ะ
เฮ็ดจังได
ดังคือผู้เหรอเนาะ
ใจแห้ง
รักบ๊ายบาย
บาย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 เร็วๆบาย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 แม่ก่อนเร็ว
บายลูกวัก
ไปน้ำแม่ดาวเรื่องติ
วักวักลูก
โอ้อันนี้แม่ปุ้ยมา
วัก
เอากวัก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 อ่ะลักกี้มาแล้วลักกี้มาแล้วนี่ยัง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 หลงแม่หลงแม่หลงข่อยหลงแม่เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
กวัก ดาวเรื่อง
ไงไงไงพอมอเตอร์ไซค์พอมอเตอร์ไซค์
ยานแล้วมันยาน
เออแม่มาจากโรงเรียน เออเห็นลักกี้ พุ่นลักกี้ตอนนู้นก็ร้องหาแม่สม ลักกี้ตอนนี้ก็ร้องหาพ่อกับแม่ พ่อกับแม่มาแต่โรงเรียน เออหูยูหูยูหูยู ไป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 โรงเรียนแล้วพาไปเอาแม่เข้าบ้านเร็วๆ ไปเลยไปรับแม่เข้าบ้านเลยไปไป อัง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  พุ่นพุ่นเห็นไหมพุ่น ผมจะไปรับแม่ครับผมจะไปรับแม่เข้าบ้าน ไปแล้วนะครับผมจะไปรับแม่เข้าบ้าน โอ้โหคิดถึงสับปะรด บ่ <laughs> ไปแล้วนะคะนี่ไปรับแม่กลับบ้าน ปล่อยเลยพ่อปล่อยวิ่งไปหาแม่เลย อ่ะวิ่ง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 พ่อวิ่งพาลูกวิ่ง บอกว่าวิ่งลักกี้วิ่งใหญ่เลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ปาดมีการถิ่มไว้นี่อีกเห็นแม่แล้วเห็นแม่แล้วเพิ่นดีใจนะคะดีใจ ดีใจลักกี้ลักกี้จะแย่งความสุขจาก จากเลิศลักไปอีกแล้วหนูลักกี้ไปวิ่งไปหาแม่นิโค มื่นดีใจมากนะคะดีใจมากได้เจอแม่ โอ้โหไปแค่โรงเรียน คิดถึงแม่ใหญ่เลย
มาพี่มา พี่มามามาเลยไป พี่พี่ลงพี่ลูกมามาถอยมา ถอยพี่ถอย
แม่ก็รอลูกนะคะนี่
พี่มาลงมา มามาเดินไป
รอลูกมารับ
เดินมา
บ่มาสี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 ต้นใหม่บ่มา
มาพี่ เดี๋ยวก็พี่บ่แข่งได้ขาน
<laughs> ผมปัญญาดี
สีถนนชัย
เหมือนพ่อเลย เออคิดถึงแม่มากเลยลูกกี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ หาแล้วแล้ว ไม่สู้นะ เลิกรักกลัวลักกี้นะเพราะว่าลักกี้สู้คืน
ไปกลับบ้านไปลูกไป
ไปกลับบ้านไปไปไปกินน้ำไปลูกไปกลับบ้านไปไป เร็ว
มาเดินไป
ไปเลยถอยถอยเลยไป
เดินไป
อุ้ยยังหลุดอีกนี่ ง่วงบักนัด
เดินไปพี่มาลูกมา
ไปมาเด้อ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 แม่นิโคไปแล้วมาเด้อมาเด้อ
มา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  ไปเนี่ยไปไปไป
มามาบีมามา เร็วๆมาบีเร็ว บีมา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  มา ทั้งแม่ทั้งลูกสีต้นใหม่อยู่ มาต้นเดียวเดียวนี่ก็สีมันจะไปแย่งกันกินน้ำได้ค่ะบัดท่านี่
นะ
ดีใจนะคะ เดินต้อยๆเลยจะได้มารับแม่กลับบ้าน
ไป
มาแต่โรงเรียน
ไปเลือดค่อย
ทุกครั้งก็จะมี
ถอยพี่ถอยมาพี่มามา มาดิมา ถอยมาพี่มามาพี่มามามา
โอ้แกขอกระไดกินก้อนแม่อยู่แล้วล่ะเนาะ
ถอยพี่ถอยมาพี่มา
ถอยลูกมาถอยมา ถอยพี่ถอย พอไปลังมาพอไปลังมาเปิดบ้าง
มาพี่
นั่นลังอีหยังนั่น
เปิดเกมได้สองปอยสองอยู่
เปิดข้อเดียวเปิดนี่หน้าเปล่า
ถอยพี่มา
นี่นะคะของฝากจากคุณ จากคุณ ผู้ส่งนะคะ สร้อยเพชรนะคะสร้อยเพชร ทรงศาสตร์นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ของฝากบ้านเลิศนะคะนี่ แกะดูสิมีอะไร ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณ คุณสร้อยเพชรนะคะ
ไปเลยถอย
แทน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  มารับแม่กลับบ้าน โอ้โห นี่นะคะ เป็นโปรยทานนะคะโปรยทาน โอ้โหสวยจังเลยโอ้โห สวยมากค่ะขอบคุณมากๆนะคะ ขอนโมสาธุด้วยนะคะ เหรียญโปรยทานงานบวช พี่อ้นค่ะ พี่กับน้องทำมาให้ อนุโม ทานบุญด้วยนะคะจากใจจริงพี่สร้อยน้อง น้องอีท ขอบคุณมากๆนะคะอนุโม ทานสาธุด้วยนะคะ นี่ตัวนี้เป็นดอกกุหลาบสวยมากพ่อ บื้อสวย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 ทางนั้นเลย ลักกี้เลิศรักอยากได้ไหมนี่ เลิศรักจะโปรยทานไหมลูก โอ้โหคอเคลียร์กันอย่างไงเลยคิดถึงกัน ไม่ได้ไปโรงเรียนกับลูก ดู
แหม
หยอกกันเลย
มานี่
พ่อตึงคนเดียวนะคะจับสองเชือกนะคะ แล้วแต่เลิศรักจะไปนะคะนี่ บ่อยเลยอาบน้ำให้ลูกชาย ยืนนานไม่ได้แล้วครับไปอีกนะคะนี่
ไป
เดินมาปกติ พอเดินมาถึงก็เป๋ หยุดพักก็เป๋นะคะนี่ เอาเคาะเคาะเคาะลูกเคาะ ถูขี้ไข่ให้ลูก <laughs> ดูดูถูถูไข่ถูขี้ไข่ให้ลูกนะคะดู ขี้ดินเยอะเกินหรอกอ่ะไปเล่นที่ไหนมาลูก ไปโรงเรียนไม่อาบน้ำบ่ ดูแม่แม่ถูขี้ไข่ให้นะคะ โอ้โห ฉลาดมาก <laughs> ถูขี้โคลน เอาพ่อยิงออกเออ แม่ก็ถูให้แล้วพ่อขี้เกียจถู
อย่าหยอกกัน
ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องน้องเลิศลักษณ์นะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ
ไปพี่ถอยมาลูกมา
ขอให้แม่แม่ เอฟ ซีทุกท่านนะคะร่ำรวยเงินทองนะคะอย่าเจ็บอย่าจนนะคะ
เดี๋ยว หมุนมาพี่มา
เงินไหลกองทองไหลมาทุกท่านเลยนะคะ
เอาลง แหม่
คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมใจดังปรารถนานะคะ สำหรับวิดีโอนี้หนูก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้านะคะ
เฮ้ยมันหยอกกัน
ถอยถอยลูกถอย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 เลยถอยถอยเลยถอยรถเขาถอยเลยถอยถอย
เฮ้ย ไปพี่ไปถอยมา
ถอยพี่ถอย
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปโดนน้อง หยอกกันก่อน
ถูขี้ไข่ให้ลูกขัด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 ขี้ไข่ให้ลูกนะคะนี่ สำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะได้เจอกันวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะโอ้มีความสุขมีความสุข